ภาพมุมสูงทำให้เห็นความสวยงามของพระใหญ่ตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของเขานาคเกิด จุดนี้ยังเห็นทิวทัศน์รอบเมืองภูเก็ตเห็นทะเลและสิ่งก่อสร้างตามแนวเขาจำนวนมาก ทำให้พระใหญ่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองภูเก็ตดึงดูดนักท่องเที่ยวมาที่นี่จำนวนมาก ภาพมุมสูงของ ThaiPBS ยังเห็นความเสียหายที่เกิดจากดินถล่มซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพระใหญ่ จุดที่เรายืนอยู่นะครับเป็นบริเวณลานจอดรถของพระใหญ่นะครับอยู่บนเขานาคเกิดครับจุดนี้อยู่ใกล้กันกับจุดที่เกิดเหตุดินสไลด์ครับถ้าดูจากภาพมุมสูงครับก็จะเห็นว่าความเสียหายเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณใกล้ๆกับจุดที่เป็นลานจอดรถลากลงไปจนถึงบริเวณด้านล่างซึ่งมีบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็เป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดครับ ตามธรรมชาติน้ำจะไหลจากที่สูงไปยังที่ต่ำ จุดนี้ทางน้ำเป็นร่องไหลลงมาจากบริเวณลานจอดรถลงไปยังจุดที่เกิดเหตุดินสไลด์ จากภาพจะเห็นชัดว่าจุดที่ได้รับความเสียหายอยู่ตรงกันกับลานจอดรถพอดี เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณีชุดสืบสวนสภ.การนลงพื้นที่บริเวณลานจอดรถนี้เช่นกันเพราะสงสัยว่าดินสไลด์จะเกี่ยวข้องกับสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านบนหรือไม่
มาก ผมพร้อมที่จะตายอยู่ตลอดเวลาความจริงในบนพื้นฐานความจริงมันอยู่ไหน
ชายคนนี้มีบ้านอยู่บริเวณตีนเขานาคเกิดใกล้กับจุดที่พบผู้เสียชีวิตถูกดินถล่มไม่ถึงห้าสิบเมตร
โตก็โต
หากมองจากบ้านของเขาจะเห็นจุดดินสไลด์ได้ชัด และด้วยเหตุผลนี้ทำให้สิบปีที่ผ่านมาเขาเคยเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทบทวนการอนุญาตสร้างสิ่งปลูกสร้างบนภูเขาเพราะกังวลว่าจะเกิดเหตุดินสไลด์
บน มันไม่มีต้นไม้แบบนี้แล้วนะครับ เป็นลานเลย ดูดูคลิปเลย
ย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาเคยขึ้นสำรวจเขานาคเกิดบริเวณทางขึ้นพระใหญ่ พบว่ามีร่องรอยของดินสไลด์ จึงทำให้เขาโพสต์เตือนให้หน่วยงานรัฐมีมาตรการป้องกันที่อาจสร้างความเสียหายแต่ครั้งนั้นไม่มีใครให้ความสนใจสิ่งที่เขาเตือน
มันมีภาพบ่งบอกไว้แล้ว ว่ามันเริ่มจากตรงนั้น สิบเอ็ดปีมันเริ่มจากฐานพระใหญ่ซึ่งก็มีภาพที่ผมทำเอาไว้แล้ว ทำไมอ่ะทำไมทำไมผมจะต้อง เป็นเดือดเป็นร้อนเฮ้ย ผมเป็นผู้ประสบภัยที่แท้จริง ที่จะต้องอยู่ ใช้ชีวิตตรงนี้อ่ะ ผมต้องพูดครับ ผมต้องพูดให้ทุกคนได้รับรู้ว่า พวกเราอยู่บนความเสี่ยงภัย จากการกระทำ ที่ อยู่บนเทือกเขานาคเกิด
ยังตอบไม่ได้ว่าสิ่งก่อสร้างบนเขานาคเกิดมีผลทำให้เกิดดินสไลด์หรือไม่ แต่ความเห็นของนักวิชาการด้านเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ มองว่าบริเวณจุดเกิดเหตุดินสไลด์ครั้งนี้เคยได้รับการวิเคราะห์ว่าเป็นจุดเสี่ยงเกิดเหตุดินถล่มในระดับสีแดงหรือความเสี่ยงสูงมากตั้งแต่เมื่อช่วงห้าปีก่อน และนอกจากปริมาณน้ำฝนที่ตกก่อนเกิดเหตุถึง สองร้อย มิลลิเมตร สาเหตุสำคัญของเหตุดินถล่ม เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งปกคลุมดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ด้านบน
แรกเลยก็คือฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าตกอย่างต่อเนื่องประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรซึ่งเป็นระดับที่สูงมากนะครับ อย่างที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลง สิ่งปกคลุมดินที่ ตลอด บริเวณแนว แนวความลาดชันนะครับทราบมาว่าเริ่มจุดเกิดเหตุก็คือจาก ด้านบนภูเขาซึ่งได้มีมีก่อสร้างเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเราได้เปลี่ยนสิ่งสิ่งปลูกสิ่งปกคลุมดินเมื่อไหร่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดดินถล่มไปได้ครับนี่คือสองปัจจัยหลักครับ
ไม่ใช่แค่พระใหญ่ แต่รอบเขาหน้าเกิดมีสิ่งก่อสร้างจำนวนมากที่ถูกสร้างขึ้นมาตามแนวเขาและตั้งอยู่บนที่ลาดชัน ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตระบุว่าสิ่งก่อสร้างที่อยู่ตามแนวลาดชันเช่นนี้อยู่ในข่ายที่ต้องตรวจสอบว่ามีการก่อสร้างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ นอกจากการตรวจสอบสิ่งก่อสร้าง ปัจจัยอีกอย่างที่เราได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรณีคือ พื้นที่เขาหน้าเกิดมีหินแกรนิตจำนวนมากซึ่งเป็นหินที่ผุกร่อนได้ง่ายและเสี่ยงที่จะเกิดดินถล่มมากที่สุด อัฟนัน อับดุลลอฮ์ ThaiPBS รายงาน